The Destination.
สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ เข้าสู่บรรยากาศสนุกๆของเทศกาลสงกรานต์นะคะ วันปีใหม่แบบไทยๆของเรานั่นเองค่ะ และก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสจุดประทับใจทั่วเมืองไทย ของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงนิดๆ ทางช่องสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะและเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศแบบนี้นะคะสำหรับ Guest Destination ของเราในวันนี้เนี่ยก็จะต้องมีสถานที่สุดประทับใจมาแนะนำเราอย่างเช่นเคยค่ะ เอ๊ะถึงแม้ว่าเธอคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่ก็ว่าเป็นที่รู้จักกันดีนะคะ ในแวดวงนักอ่านนักเขียนค่ะ โดยเฉพาะร้านหนังสือของเธอที่มีชื่อสะดุดหูมากๆเลย ว่าแต่วันนี้เนี่ยเธอจะพาแพรและคุณผู้ชมไปสัมผัสจุดประทับใจที่ปลายทางกันที่ไหน เดี๋ยวเราไปตามหาเธอที่ร้านก็องดิดกันเลยดีกว่าค่ะ ชื่อเหมือนหนังสือเลยค่ะ
Guest Destination ของเราวันนี้เป็นเจ้าของร้านหนังสือขวัญใจนักอ่าน นามก็องดิด ร้านหนังสือสุดชิคในบรรยากาศแสนชิลของพี่แป๊ดดวงฤทัย เอสชาตัง นอกจากนี้เธอยังเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ระหว่างบรรทัดอีกด้วย วันนี้พี่แป๊ดจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแบบไหนกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้หลักๆเลยก็เป็นเจ้าของร้านหนังสือชื่อกองดิดอยู่ที่คลองสานเนี่ยค่ะ อยู่ติดกับคลองสานพลาซ่า กองดิดเป็นชื่อหนังสือของวอลแตร์ค่ะ เป็นปรัชญานิยาย กองดิดเป็นตัวละครเอกใน ในที่วอลแตร์เขียนขึ้น คือกองดิดเนี่ยเขาเป็นคนเป็นตัวละครที่ เหมือนจะมองโลกในแง่ดี แล้วก็เชื่อฟังครูบาอาจารย์มาตลอด แต่ว่าชีวิตเขาเนี่ยมันก็จะผกผัน เจอความทุกข์เจอสงคราม อกหักจากความรัก คนรักตายอะไร เจอเรื่องหนักๆของชีวิตมาเยอะมากค่ะ ตอนจบของหนังสือบอกว่า คือกองดิดเขาจะมีครูอาจารย์เยอะ เขาจะบอกว่าที่ท่านกล่าวมานั้นดีแล้ว แต่เราจะทำส่วนของเราต่อไป เขาผ่านความคิดคนนั้นแบบนี้ คนนั้นแบบนี้ แต่ว่าถึงสุดแล้วเขาก็ต้องเชื่อตัวเขาเอง ก็เลยเราก็เลยชอบชื่อเนี้ยค่ะ ก็เลยมาตั้งเป็นร้านหนังสือ ร้านมันมีสองหลักๆของกองดิดมันมีสองโซนค่ะ คือ เราใช้คำว่า Library at กองดิด Library เป็นชื่อร้านกาแฟ แล้วก็ใช้คำว่า at กองดิดคือร้านร้านกาแฟที่อยู่ที่ลานกองดิด กองดิดเป็นร้านหนังสือก็จะอยู่ด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนก็เดินเชื่อมไปเชื่อมมากันได้ หนังสือเราก็คัดสรรนะคะ คือเราก็ไม่ได้แบบ วางเฉพาะหนังสือ best seller แต่ว่าเราคัดสรรแล้วว่าหนังสือเราเลือกมานี่เป็นหนังสือที่ดีกับคนอ่าน แล้วก็เป็นเป็นหนังสือที่คนอ่านทั่วไปก็น่าจะสนใจด้วย มีหนังสือ วรรณกรรมไทย วรรณกรรมแปล แล้วก็หนังสือเชิงทฤษฎีค่ะ มันก็แบบมันไม่ใช่เป็นร้านหนังสือทั่วไปเราเดินเข้าไปซื้อหนังสือแล้วจบ แต่ว่าเราที่นี่เราจะมีเสวนาบ่อยๆ เราพยายามให้มีอย่างน้อยเนี่ยเดือนละสองหน ก็เลยรู้ที่รู้สึกว่าอันเนี้ยการมีบทสนทนาในร้านอ่ะทำให้ร้านเป็นที่รู้จัก แล้ววันนี้ก็จะมีแบบเอ่อกลุ่มที่เขาชอบปักผ้าค่ะ งานของเขาก็เป็นงานที่ นิ่งๆเหมาะกับร้านหนังสืออะค่ะ มันไม่ได้แบบสร้างเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเราก็แล้วผ้าเขาก็การปักผ้าก็น่ารักมันสร้างก็เลย ก็เลยเออเขาคล้ายๆใช้สถานที่หน้าร้านค่ะ เราก็ชอบมันสวยงาม เอ่อ เฟซบุ๊กของร้านค่ะเอ่อ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ slash กองดิด books C A N D I D E B O O K S ค่ะ เข้าไปก็เราจะอัปเดตกิจกรรมตลอด แล้วก็แนะนำหนังสือด้วยค่ะ
ในช่วงวันสงกรานต์แบบนี้นะคะ ผู้คนก็คงมักจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดกันค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ได้ไปพักผ่อนแล้วก็ไปเล่นน้ำด้วย แต่ว่าก็เป็นจังหวะที่ดีของคนที่อยากออกมาท่องเที่ยวในกรุงเทพเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครของเรานะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายเลยค่ะ แต่ติดอยู่อย่างเดียวก็คือรถติดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยเขาก็เลยขอพาคุณผู้ชมนะคะ ออกมาท่องเที่ยวชมความสวยงามของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะถนนพระอาทิตย์ค่ะ จุดประทับใจที่ปลายทางของพี่แป๊ดอีกด้วย นี่ แต่สำหรับวันนี้นะคะพอจะไปท่องเที่ยวด้วยเจ้านี่เลยค่ะ จักรยานสองล้อสีเขียวสดใสของกทมนี่เองค่ะคุณผู้ชม เอ๊ะต้องทำยังไงบ้างนะ โทษนะคะ ขอสอบถามนิดนึงค่ะ
ครับ
พอดีเห็นตรงนี้มีจักรยานอยู่ คือเราสามารถยืมไปปั่นได้ไหมคะ
ได้ครับ
เหรอคะ เราต้องมีค่าบริการอะไรยังไงบ้างไหมคะ
มันฟรีครับไม่เสียตังค์
ปั่นฟรีเลย โอ้โห
ใช่ครับ
เราต้องทำไงบ้างอะคะ
ใช้บัตรประชาชนครับ
อันนี้คือถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์ได้ตั้งแต่ สิบโมงถึง หกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็คือตั้งแต่
ใช่ครับ
เก้าโมงถึงทุ่มหนึ่งเลย
ใช่ครับ
อืม ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะปั่นไปไหนก็ได้ ได้ทั้งวันเลย แล้วก็เอามาคืนที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค นี่บัตรประชาชนค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะคะ
โอ้ย
นี่ เย้ได้จักรยานมาแล้วค่ะคุณผู้ชมพร้อมทั้งนี่ด้วยแผนที่นะคะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะมาขอยืมจักรยานแบบนี้นะคะง่ายมากๆเลยค่ะทางฝั่งพระนครนะคะเขามีอยู่ห้าจุดด้วยกันค่ะเดี๋ยวพาจะเล่าให้ฟังว่ามีจุดไหนบ้างนะ สถานีที่หนึ่งค่ะอยู่ตรงสนามหลวงนะคะสถานีที่สองก็คือตรงนี้นั่นเองกองการท่องเที่ยวสถานีที่สามอยู่ตรงสวนสันติชัยปราการที่เรากำลังจะปั่นไปค่ะสถานีที่สี่อยู่ที่ว่าอยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะส่วนสถานีที่ห้านะคะสวนสราญรมย์ค่ะคุณผู้ชมนี่มีห้าจุดด้วยกันส่วนการขอยืมจักรยานนะคะก็ง่ายมากๆเลยเพียงแค่ถ้าว่าคุณผู้ชมเป็นคนไทยก็เอาบัตรประชาชนค่ะไปแลกแล้วก็กรอกข้อมูลนะคะเขาก็จะถ่ายภาพบัตรประชาชนเราเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนถ้าเกิดว่าเป็นชาวต่างประเทศแล้วก็เอาพาสปอร์ตค่ะไปไปยื่นนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลเช่นเดียวกันเขาก็จะถ่ายรูปพาสปอร์ตเอาไว้ค่ะส่วนการมายืมจักรยานเนี่ยหรือว่าการเอาไปปั่นนะคะวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ตั้งแต่ สิบโมงถึงหกโมงเย็นเลยส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่มค่ะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะในการขับขี่ทุกประเภทค่ะเราต้องมีการ safety เอาไว้ด้วยวันนี้พอก็เตรียมหมวกสำหรับปั่นจักรยานมาแล้วด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่าค่ะอันนี้ไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชม โอเคพร้อมแล้วค่ะไปกันเลย
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเราไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะตรงนี้นะคะคือสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าสะพานปิ่นเกล้านั่นเองเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะจากเขตพระนครกับเขตฝั่งธนค่ะเดี๋ยวพาพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยาบนสะพานกันดีกว่าค่ะ สะพานพระปิ่นเกล้านะคะ สร้างขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นค่ะ พอสร้างเสร็จก็ทำการเปิดการจราจรเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ และก็ได้รับการพระราชทานนามว่าสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ ก็เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรตินะคะ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว กรมราชวังบวรสถานมงคลค่ะ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง เพราะว่าพื้นที่บางส่วนบนสะพานนะคะ เคยเป็นเขตของพระราชวังบวรสถานมงคลค่ะ ไปต่อดีกว่า
ปั่นสองล้อกินลมชมวิวบนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้ว น้องแพรวก็พาเรามุ่งหน้าสู่จุดประทับใจที่ปลายทางของพี่แป๊ดกันต่อที่ถนนพระอาทิตย์ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมเข้าสู่เขตถนนพระอาทิตย์แล้วค่ะ ซึ่งก็มีระยะทางตั้งแต่ประตูมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะเลียบริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงป้อมพระสุเมรุเลยค่ะ ชื่อของถนนพระอาทิตย์ก็มาจากป้อมพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสี่ ป้อมนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งค่ะ ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น พร้อมกับการสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานีนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถนนพระอาทิตย์นะคะ บ้านเรือนในสมัยนี้หรือว่าป้อมพระอาทิตย์ถูกรื้อออกไปหมดแล้วค่ะ ส่วนชุมชนที่นี่นะคะ ถือได้ว่าเป็นชุมชนที่เก่าแก่ และก็เติบโตมาพร้อมกับการสร้างพระนครเลยก็ว่าได้ เป็นศูนย์กลางในการปกครองและก็ศิลปะวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ
แม้ได้มาปั่นจักรยานกลางเมืองแบบนี้ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะคุณผู้ชม
เมื่อก่อนนะคะบริเวณนี้จะเป็นวังเจ้านายค่ะ ตำหนักและก็บ้านเรือนข้าราชบริพารนะคะ รวมไปถึงราษฎรทั่วไปค่ะ ส่วนตำหนักเนี่ยได้เปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบตึกนะคะ ก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามค่ะ ช่วงนั้นได้รับสถาปัตยกรรมนะคะ จากฝั่งจีนและก็ยุโรปเข้ามา แต่ว่าตำหนักสมัยก่อนเนี่ยตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นอาคารสำนักงาน รวมไปถึงบ้านเรือนที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น วิถีชีวิตความเป็นอยู่ก็เปลี่ยนไปจากเดิมอีกเยอะเลยค่ะ
ที่ทำเป็นประจำตอนหลังๆนี่ก็คือเดินมาที่ถนนพระอาทิตย์ก็เดินมาที่ร้านแรกของถนนพระอาทิตย์อะค่ะชื่อร้านเฮมล็อกคือบรรยากาศร้านมันจะเป็นกรีกนิดๆแล้วก็มีไวน์ดื่มมีอาหารอร่อยอย่างเงี้ยค่ะก็แบบอ่านหนังสือเครียดๆแล้วมาดื่มไวน์ที่นี่ได้ เฮมล็อกเนี่ยค่ะ
ปั่นจักรยานมาได้สักแป๊บหนึ่งก็รู้สึกหิวแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม นี่พี่แป๊ะนะคะเขาแนะนำร้านแถวนี้เอาไว้ด้วยค่ะ ชื่อว่าร้านเฮมล็อกค่ะ ร้านนี้เลยถึงแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม พี่แป๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คงจะเป็นพี่เนตรแน่เลยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมคะ
เจ้าของร้านค่ะ
โชคดีมากๆเลยค่ะ พอเดินเข้ามาในร้านก็เจอ Guest Destination ของเรากับเจ้าของร้านที่นี่ด้วยนะคะ โอ้โห
<chuckles>
ทำไมวันนี้ถึงมาที่นี่ได้ล่ะคะ หรือว่ามาประจำอยู่แล้ว
ก็มาบ่อยนะคะเย็นๆเมื่อก่อนตอนยังไม่เปิดร้านก็จะมาบ่อยๆค่ะมันอยู่ใกล้คอนโดพี่ด้วยใกล้มหาลัยด้วย
ค่ะ อ๋อ อืมและสำหรับร้านนี้ค่ะ
อืม
ร้าน Hemlock ใช่ไหมคะ โอ้โหชื่อแปลกทั้งสองร้านเลย
ค่ะ
ทั้งร้านพี่แป๊ดเองแล้วก็ร้านพี่เนตรเองด้วยมีที่มาที่ไปยังไงคะสำหรับร้านนี้ค่ะ
อืม ก็เปิดมาได้จะครบยี่สิบปีปีนี้แล้วค่ะก็เฮมล็อกก็
โอ้โห ยาวนานมากๆเหรอคะ
ร้านแรกของถนนพระอาทิตย์
อืม
เป็นร้านแรกเลยค่ะคุณผู้ชมของถนนพระอาทิตย์เนาะ
ในในสไตล์แบบ modern แบบนี้นะโอเคถ้าเป็นแบบว่า
ค่ะ
อืม
สไตล์เก่าแก่เขาก็มีของเขาอยู่
อื ม
ก็ใช่เปิดมาเนี่ยครบยี่สิบปีเดือนเมษาเนี่ยค่ะอืมเฮมล็อกก็
ค่ะ อ๋อ
ประมาณ
เป็นเป็นสมุนไพรพิษเป็นสมุนไพรพิษถ้าจะเห็นโลโก้ของร้านเนี่ยจะเป็นรูปของคนแก่คนหนึ่งดื่ม่
สมุนไพร ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ดื่มก็คือดื่มน้ำเฮมล็อกนะคะ
อ๋อ
ก็เขาคือนักปรัชญาชื่อโสเครติสนะคะ
ค่ะอืม
เออก็เขาดื่มน้ำเฮมล็อก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอดีแฟนพี่เนี่ยคนที่ร่วมกันทำร้านมาตั้งแต่แรกเนี่ยเขาเรียนปรัชญา
ค่ะ อื
แล้วก็ชื่นชมวีรกรรมของโสเครติสค่ะก็เลยเอามาตั้งชื่อร้านค่ะ
ม ค่ะ อ๋อ แล้วเห็นบอกว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เหมือนกับว่ามาร้านนี้เหมือนหาร้านประจำ
อืม
แล้วก็กลายเป็นมาเปิดร้านนี้
อืม
เมื่อสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วเนาะโอ้
อ่าใกล้ยี่สิบปีแล้ว
โหค่ะ
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เรียนธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่ปีหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
โอ้โห ยาวนานมากๆค่ะ
อืม
แล้วสำหรับร้านนี้ค่ะพี่เนตรเห็นบอกว่าเป็นร้านสไตล์ modern ใช่ไหมคะ ร้านแรกเลยบนถนนพระอาทิตย์รู้สึกว่าการตกแต่งร้านนี้ก็จะมีศิลปะต่างๆ
อืม
มีทั้งรูปภาพที่มีติดป้ายราคาขายด้วยแล้วก็มีเหมือนเป็นกระป๋องชาใช่ไหมคะ
อืม อืม อืมใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสไตล์ยังไงอะคะเขาเรียกว่าอะไร
จริงๆแล้วไอ้คำว่า
ค่ะ
modern เนี่ยจริงๆแล้วจะต้องบอกว่าลักษณะร้านเนี่ยตกแต่งสไตล์ post modern อ่าก็คือว่ามันอาจจะออกกึ่งกึ่งกึ่งกลีบด้วย
Post Modern เหรอคะ ค่ะอืม
มันเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านตั้งแต่ชื่อร้าน
ใช
อย่างที่บอกว่า
่
Hemlock เนี่ยเป็นน้ำอ่าพิษที่โซเครติสดื่มใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นคอนเซ็ปต์ว่า ทั้งปูนทั้งอะไรที่เป็นตกแต่งในร้านเนี่ยจะออกสไตล์กึ่งเมดิเตอร์เรเนียน
ค่ะ อ๋อ
เมดิเตอร์เรเนียนก็คือเราอยู่ระหว่างกรีกกับเอเชียใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะเป็น
อืม
East
อืม
Meet West คอนเซปต์ก็คือว่าชากับไวน์จะเห็นตู้ชากับตู้ไวน์ที่ค่อนข้างเด่นอยู่ในร้านเนี่ย
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
ชาเนี่ยมันสุดยอดของตะวันออก
อืม
ไวน์ก็เป็นสุดยอดของตะวันตก
อ๋อ
ลักษณะอย่างนั้นนะคะ ส่วนงานแกลเลอรี่เนี่ยจริงๆแล้วก็คือว่าเราอยากสนับสนุนงานศิลปะมาตั้งแต่เปิดร้านแล้วเพราะว่าตั้งแต่
ค่ะ อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้วที่เฮมล็อกเปิดปี
ค่ะ
สองห้าสองเจ็ด เนี่ย
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยงานศิลปะเนี่ยมันยังไม่เฟื่องฟูเหมือนทุกวันนี้คือถ้าจะดูศิลปะเนี่ยคุณต้องเข้าไปดูหอศิลป์
อืม ค่ะ อะฮะ
ซึ่งก็ปิดบ่ายสามโมงครึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคืองานที่งานแสดงศิลปะในในกรุงเทพหรือ
อืม ค่ะ
ในเมืองไทยเนี่ยมันจะมีน้อย เราก็พยายามจะดึงงานศิลปะมาให้ใกล้คนมากที่สุด
อืม ค่ะ
ก็คือคุณสามารถเสพงานศิลปะในร้านอาหารได้
โอ้โฮ
ดูไปจนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนเลยกินข้าวไปดูไปได้
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นให้ช่วงก่อนๆนี้ก็ประมาณเดือนละครั้ง ตอนนี้ก็อาจจะเป็นสองเดือนครั้งเปิดเปิดพื้นที่ให้ศิลปินมากขึ้นหน่อย
อืม
ก็ไม่มีชาร์จค่ะ ทุกคนที่มาแสดงงานที่นี่ก็คือว่าฟรี
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็เขาจะขายก็เรื่องของเขา เราก็ช่วยเขาขายไม่มีเก็บเปอร์เซ็นต์ใดๆเป็นการสนับสนุนงานศิลปะไปในตัว
ค่ะ อืม โอ้โฮดีจังเลย ค่ะ อืม แฟนบอกว่ามีเมนูเด็ดของร้านนี้ด้วยเวลามาทีไรต้องสั่งทุกทีเลย
อืม
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
อืม
ชื่อชื่อสุดโต่งค่ะพี่เคยไปไปทานที่เลยแล้วก็ชอบมากแล้วก็จดสูตรมา
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ให้ที่นี่ทำให้ประจำ
ค่ะอืม
แล้วตอนหลังพี่เนตรเขาก็แบบเออเอาใส่ในเป็นเป็นเมนูในร้าน
ใช่
ลักษณะเป็นยังไงอะคะ
เป็นเมนูฮิตละ
สุดโต่งนี่พี่พี่เนตรเขาตั้งชื่อเอง
สุดโต่ง
อืมเพราะว่ามันจะออกเผ็ดหน่อย
อืม ค่ะ
ก็คือว่าจริงๆมันคือชื่อโต่ง มันจะเป็นอาหารเมืองเลยที่แป๊ดเอามาแนะนำ
อา
แล้วก็ให้ คือ คือใน คือที่ร้านเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใครมีสูตรเด็ดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแล้วเรามีวัตถุดิบที่ว่าทำได้เนี่ย
อา
เราก็จะทำ
แล้วยังมีเมนูอื่นที่แนะนำอีกไหมคะสำหรับร้านนี้
หน่อยรับรอง
เมนูเฮมล็อกก็มีหลายตัวค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูร้านอาจจะออก modern ชื่อก็ออกเป็นฝรั่งนะ แต่ว่าร้านเนี่ยคอนเซ็ปต์ของร้านเนี่ยก็เราพยายามจะอนุรักษ์อาหารไทย
ใช่ค่ะ
จะเป็นอาหารไทยประมาณ
อ๋อ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอาหารฝรั่งเนี่ยมีนิดหน่อย
โอ้
เป็น option ให้กับ
ค่ะ
tourist แถวนี้อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
แต่ว่าอาหารไทยที่เนี่ยจะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
มาก แล้วก็เป็นอาหารไทยที่พยายามจะอนุรักษ์ให้คนรุ่นใหม่กับต่างชาติเนี่ยได้รู้จัก
อืม
ก็จะมีอาหารโบราณข้าวห่อใบบัว แกงนพเก้า ยำทวาย ยำเขมรพนมรุ้ง
ค่ะ
เอ่อ ล่าเตียง หลุ่ม สลง
โอ้
ประมาณเนี้ยค่ะ หลายๆอย่าง
โอ้โฮ ตอนนี้
หมูสโลงนี่พี่ก็ไม่กินบ่อย
แล้วก็มีเมี่ยงอีกวาไรตี้หลายชนิด
ค่ะ หมูโสร่งใช่ไหมคะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้กลายเป็นที่ฮิตของฝรั่งไปแล้ว
อืม เมื่อสักครู่นี้ค่ะไปปั่นจักรยานมาค่ะ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วค่ะพี่เนตรคะ
เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวยังไงรบกวนนะคะ
ได้เลย
ขอมาฝากท้องที่นี่สักหน่อยละกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมอาหารที่ร้านพี่เนตรดูร้านเฮมล็อกนะคะ
อืม
ว่าจะรสชาติอร่อยถูกปากคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติขนาดไหนค่ะ
อือฮึ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเราไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
ว้าว ตอนนี้อาหารก็มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ มีเมนูอะไรบ้างคะพี่เนตร
อันนี้เป็น appetizer อ่ะแต่บ้านเราก็กินได้ตลอดเวลาแหละแต่ถ้าเป็นฝรั่งก็จะต้องแบบเป็น
อ๋อ ค่ะใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
appetizer คือเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำนี่
อ่า
พี่แป๊ดกำลังจะโชว์ให้เราดูว่าขั้นตอนการกินที่ถูกวิธีต้องทานยังไง
อ่า ใช่
ต้องใช้มือแบบนี้นะคะ
ที่นี่ใช้มือเลยนะ
ต้องใช้มือด้วยนะคะ โอเคค่ะ
ที่นี่เวลาเสิร์ฟใช้มือเลยค่ะไม่มีเสิร์ฟช้อนส้อมค่ะฝรั่งก็สนุกสนานกัน
ค่ะ อ๋อ อื
อืม
ม
อร่อยค่ะ พี่ก็มากินบ่อยมาก
โอ้โฮแต่ว่าหน้าตาน่าทานทุกจานเลยนะคะ อันนี้เป็นเมี่ยงคำ
อืม
เป็น appetizer ของที่นี่
อืม
ส่วนอันนี้ล่ะคะ
อันนี้คือข้าวห่อใบบัวนะ
ข้าวห่อใบบัว
ข้าวห่อใบบัวก็เป็นอาหารที่แบบว่าขึ้นชื่อ
อืม ค่ะ อา
เหมือนกันก็คืออย่างที่บอกว่าเราพยายามจะอนุรักษ์อาหารโบราณโบราณเอาไว้
ค่ะ นี่ อ๋อ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นสุดโต่งแน่เลยที่พี่แป๊ดบอกไว้นะคะ
อืมใช่แต่เป็นคนแนะนำเมนูนี้เข้ามาในร้าน
ได้เลยเดี๋ยวพาวเริ่มชิมจากอะไรก่อนดีคะเนี่ย ต้องเมี่ยงก่อนใช่ไหมคะ
Appetizer ก่อน
มาค่ะ
อืม
ล้างมือแล้วค่ะคุณผู้ชม พร้อมค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ อา นี่ ต้องห่ออย่างงี้ใช่ไหมคะ
บ้านเราก็เป็นของว่างอะเนอะคือกินได้ตลอดเวลาแต่ว่าพอมาอยู่ในร้านอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นต้องเป็นเหมือน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ
starter นิดนึง
อ๋อ
texture มันจะเยอะนะเวลาเคี้ยวจะสนุก
อืม ต้องเคี้ยวแบบว่าระมัดระวังจริงๆค่ะ กว่าจะเคี้ยวหมดนะคะ แต่ว่าอร่อยจริงๆ แต่รู้สึกว่าใส่พริกเยอะไปนิดหนึ่งรู้สึกเผ็ดๆแต่ยังดีที่มีอันนี้นะคะทำให้เหมือนแบบกลมกล่อมดีค่ะ
<laughs> ใช่เมื่อกี้พี่เตือนแล้วนะ อ่า
ทั้งหวานเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวของมะนาวด้วยอืม
อืมใช่
อร่อยมาก ไม่ได้ทานเมี่ยงนานแล้วด้วยค่ะ
เออ
เอามาชิมจานที่สองกันดีกว่าค่ะ จานนี้คือข้าวห่อใบบัวหา
ห่อใบบัว
อืม
ทานยากนะคะ
ใช่
เนาะ
ใบบัวก็หายากแล้วค่ะตอนเนี้ย
อืม โอเคเลย งั้นเดี๋ยวขอชิมนะคะ
อืม
ข้าวห่อใบบัว
อืม อืม
โอ้ อืม อร่อยมากๆค่ะ คำเดียวไม่พอ <chuckles> อร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชม ผ่านไปสองจานแล้วค่ะ อร่อยมากๆ คราวนี้มาถึงเมนูเด็ดของพี่แป๊ดบ้างนะคะสุดโต่ง
ต้องลองค่ะ ต้องลอง
อา
นี่นะคะ
โอ
เป็น
้
ผักเยอะและเนื้อ
ขอบอกเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ทาน
ผักประกอบเนื้อ
เมนูโต่งอืม
ลองดูค่ะ ลองดู
โอ้โฮ เมนูที่ร้าน Hemlock นี่อร่อยมากๆเลยค่ะ ถึงว่าทำไมพี่แป๊ะถึงมาเป็นลูกค้าประจำเลยนะคะเนาะแล้วหากคุณผู้ชมสนใจค่ะอยากจะมาทานอาหารนะคะที่ร้านแห่งนี้เนี่ยมาได้วันไหนกี่โมงบ้างคะ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์ปิดค่ะ
อืม
ตั้งแต่บ่ายสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ค่ะการเดินทางนี่มายังไงคะสังเกตตรงไหนอะคะ
อ่าถนนพระอาทิตย์ถนนสั้นๆ
ค่ะ
ระหว่างธรรมศาสตร์
อืม
กับบางลำพูค่ะ
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงทางม้าลายตรงข้ามองค์การ เอฟ เอ โอ
อา
ง่ายๆ
ส่วนร้านพี่แป๊ดบ้างค่ะกองดิดค่ะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะค่ะ
เปิดวันอังคารถึง วันอาทิตย์
ค่ะ
ปิดวันจันทร์
อืมเป็นวันจันทร์วันเดียว
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดินทางสะดวกที่สุดก็มาทางเรือนะคะข้าม
อืม
ข้ามเรือข้ามฟากศรีพระยาคลองสาน ศรีพระยามันจะตรงริเวอร์ซิตี้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วข้ามมาท่าเรือคลองสาน
อ๋อ
เดินเข้ามาในคลองสานพลาซ่า แล้วพอเห็นร้านวสันต์ก็เลี้ยวเข้ามาก็เจอเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสนใจชอบในเรื่องราวของหนังสือนะคะก็สามารถไปที่ร้านพี่แปรได้ร้านกองดิดหรือว่าอยากมาทานอาหารอร่อยๆก็มาที่นี่ได้ค่ะร้านเฮมล็อกของพี่เนตรนะคะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย
ยินดีค่
ยินดี
ค่
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ เวลาเราคิดอะไรไม่ออกค่ะ พี่รู้สึกว่า สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องเดินทาง ใกล้ไกลก็ขอให้เดินทาง สมมุติว่า คิดอะไรไม่ออกปุ๊บพี่อาจจะออกแค่ออกไปเดินเล่นริมแม่น้ำ แถวนี้มันก็มีริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หรือไม่ถ้ามีเวลาก็ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ คือมันทำให้เราแบบ หยุดปัญหาที่มีไว้ชั่วคราว แล้วไป ไปเจอกับสิ่งที่ สิ่งที่เราไม่ได้เจอบ่อยๆอ่ะ มันอาจจะทำให้เราคิดอะไรออกมากขึ้นอย่างเงี้ย พี่รู้สึกว่าการเดินทางมันให้ ให้อะไรตรงนี้อะค่ะ
และก็มาถึงช่วงพิเศษนะคะของแฟนๆรายการ The Destination แล้วล่ะค่ะพามีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราด้วยค่ะคำถามของเรานะคะมีอยู่ว่าชื่อร้านหนังสือกองดิดมาจากอะไรค่ะพิมพ์ ดี หนึ่ง ถ้าตอบว่าเป็นชื่อสมุนไพรที่โสเครติสนำมาทำยาพิษหรือ ดี สอง ถ้าตอบว่าเป็นชื่อของหนังสือและก็ตัวละครของวอแตร์ค่ะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ทราบคำตอบแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยใครที่ตอบถูกก็รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะไปฟังเฉลยและชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ โอ้โหสำหรับวันนี้นะคะประทับใจมากๆเลยค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่แป๊ดเจ้าของร้านกองดิดด้วยนะคะที่ได้แนะนำสถานที่สุดประทับใจในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้พาและคุณผู้ชมได้มาสัมผัสความสวยงามของกรุงเทพมหานครกันค่ะแต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเวลาในรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางของเราหมดลงแล้วล่ะค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงนิดๆทางช่องสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะวันนี้พอขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สาดน้ำกัน
ที่แน่ๆคนที่เดินทางเนี่ยได้ความสดชื่นได้ความ fresh ได้ไปเจอในสิ่งที่เราไม่เคยเจอได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจออาหารใหม่ๆอร่อยๆอย่างเงี้ยแน่ๆเลยอะค่ะแล้วแล้วต่อต่อประเทศก็คืออย่างเราเที่ยวประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยก็แบบ เอ่อก็สร้างเศรษฐกิจให้ประเทศไทย มันมันได้กลับมาแน่ๆสองอย่างนี้สำหรับพี่นะแต่ว่าพี่รู้สึกว่าเราอาจจะได้ก่อน ได้ความสดชื่น